ฮายสบายดีมื้อนี้ตื่นแต่เช้าหน่อยนึงบ่ได้กินเหล้ากินเบียร์อยู่เฮือนคือเก่าจริงแหละจ้านะผู้หาผู้เก่าเลยแหละมาสู่แล้วเรื่องข่าวที่เห็นกันสองสามมื้ออะนะ ข่าวอันที่ว่า เออ เอาเด็กน้อยผู้หญิง มีคนมาคัดมาเลือกอะนะ ฟังเด้อลูก พ่อเจ้าสู่เจ้าฟังเฮ็ดบ่ได้ผิดดอก บ่ต้องมาโลกสวยคู่มือนี่นะ บ่ต้องมาโลกสวย อันพวกที่ว่า เฮ็ดผิดศีลธรรมจรรยาบรรณ โกงผู้นั้นโกงผู้นี้ เออ แล้วก็นั่ง แอร์ตากแอร์อย่างเงี้ยยังมีบ่ยาก อันนี้จะไปขายของเจ้าเอง บ่ได้ส่งเสริม แต่ชีวิตคนเฮาหั่นนะใครบ่อยู่จุดนั้นเจ้าบ่ฮู้ดอก ข้าวสิกอกหม้อยังบ่มีแล้ว เออ ข้าวสิกอกหม้อก็ยังบ่มีเฮือนไม้แบบกูนี่ สี่ห้าปี ฝนตกมา สี่อันอีหยังก็ สิพายุเข้ามาเมื่อใดเฮือนไม้จักสิปิวเมื่อใดหลังคาก็ยังสิหลังอันเก่าเอาเอาหลังคาเก่ามือสองเข้ามาแปะเฮือน บ่มีฮู้ความทุกข์ความยากดอกลูก บ่มีผู้ใดอยากมาขายดอก แต่มันเลือกบ่ได้ เฮ็ดโลดขายโลด ตอนที่มันยังมีราคาลูก เฮ็ดโลดขายโลด ตอนมันมีข่าวสแต็กมีไผมาซอยเขาแน่ ตอนพ่อแม่เจ็บเป็นมันมีเงินเข้าห้องหมอ พ่อนี่เข้าห้องหมอแม่เข้าห้องหมออยู่ห้อง ไอ ซี ยู นี่ เอามาคันเจ้าบ่มีเงินสิบล้านเดี๋ยวนี้พ่อแม่เจ้าตายแล้วเนี่ยบ่มีเงินค่าผ่าตัด อีห้าบักห้าอะไรได้ยื่นมือมาให้ ใครมีคนยื่นข้อเสนอมามาคอยจะออกให้เจ้าก่อนนี่ พันดอลลาร์ สองหมื่นบ่ สองแสนบ่มาคอยจะออกให้เจ้าก่อนนี่ คอยขอซื้อโตเจ้าไปก่อนนี่ แล้วเจ้าเฮ็ดเวียกพรเอา ก็ต้องจำเป็น เออ มันมีคันเจ้าบ่ถูกเจ้าบ่ฮู้ความถูกหรอก ความถูกเป็นสิ่งที่เป็นน่ากลัวที่สุด สังคมเหยียดหยาม เออ แต่คันเจ้าเฮ็ดดีๆแม่ อ้ายเบิ่งแม่มันไปขายหอยขายอันโตนะ เออ เบิ่งเอา จากกะลีตอกต่อยกลายเป็นแม่เล่ารวยเป็นเศรษฐีเสร็จแล้วเขาขายของมีคุณค่าแน่นเห็นบ่ สังคมคู่มือนี่นะคันเจ้ามีเงินมีคำเจ้าประสบผลสำเร็จนะเขาย่องเขายอเจ้า เออคันเจ้ามีอันหน้าที่ตำแหน่งมีอำนาจที่รถใหญ่ๆนะตากแอร์นะเขาแหงย่องแหงสรรเสริญเศร้า สิ่งที่สำคัญนี่เงิน เงิน เงิน เงินโลด ขอแต่เฮ็ดศีลธรรมพิศีลธรรมจรรยาบรรณให้แล้วลูก บ่ซั่นคู่มือนี่มันก็มีดอกพวกขายตับขายไตนะเออ ขายอวัยวะหาย้อนอย่าง มันไม่มีทางเลือกในชีวิตนะ ทุกคนบ่ได้เกิดมาโชคดีมาทุกคน ทุกคนบ่ได้เกิดมามีโอกาสมาทุกคน บ่ต้องมาต่อแหล่ดราม่าโลกสวยอย่างนั้นจังซี่ สูซื้อข้าวให้เขากินบอกกูถามก่อน เป็นกำลังใจให้